คำว่าภควาทรงมีธรรมที่ทรงบำรุงไว้ ตรงเนี้ย เราจะเห็นภาพชัดขึ้น บารมีอุปปารมีปรมัตถบารมี มหาปริจาคะทั้งห้า คืออัตตปริจาคะ บริจาคตน นยปริจาคะ บริจาคตาธนปริจาคะบริจาคทรัพย์ รัชบริจาคะบริจาคราชสมบัติปุตตะปริจาคะ บริจาคบุตร ปุตตะทาระทาระนี่แปลว่าเมียขอไปแปลว่าภรรยา จริงๆทาระศัพท์นี้เรียกว่าเมีย ให้บุตรและให้ภรรยา เอ๊ะ สมมติโยมฉลก อยู่กับภรรยามาเห็นภรรยาโอ้ เบื่อแล้ว เอาใครอยากได้ก็เอาไปเถอะเอ๊ะอย่างนี้เป็นทาระปริจาคะไหม คือเรา ไม่ต้องให้ที่เลิศ ไม่ใช่ให้ตอนที่เขาทรุดโทรม ตอนทรุดโทรมไม่เป็น โอ้ถ้างั้นเดี๋ยวก็ยกมือกันสลอนเนี่ยก็รีบบริจาคเลย เดี๋ยวไปหาใหม่ นี่เราเคย อัตตปริจาคะบริจาคตนเนี่ยเราเคยบริจาคตนไหม บริจาคตนน่ะ อัตภาพ รูปขันธ์ใครก็บริจาครูปขันธ์เอาเลือดเลือดเลือด ในขณะที่ให้เลือดเป็นทานเนี่ยชื่อว่าให้กรรมชรูปจิตตชรูปอุตุชรูปหรืออาหารชรูป ใครตอบได้ ใครตอบได้ยกมือ เวลาให้เลือดเนี่ย เป็นทานเรียกว่าให้กรรมชรูปเป็นทานให้จิตตชรูปเป็นทานอุตุชรูปเป็นทานหรืออาหารชรูปเป็นทานอ้าว
หมดเลย ในนั้นมีหมดเลย เลือดมี
ตอบหน่อยตอบหน่อยตอบหน่อย
โลหิตังมาจากสมุฏฐานทั้งสี่
อ้าวช่วยตอบหน่อยสิ ชื่อว่าให้ รูปที่เกิดจากกรรมหรือให้รูปที่เกิดจากจิตหรือให้รูปที่เกิดจากอุตุหรือให้รูปที่เกิดจากอาหาร ไม่มีใครตอบซะอีก
โลหิตัง มาจากสมุฏฐานทั้งสี่ ให้หมด
อ้าวใครตอบก็รีบตอบสิยกมือตอบเลยเอา ในนี้ก็ได้ที่นั่งอยู่นี่
ขอโอกาสพระ
อ้าวยอมนพวรรณเนี่ยจะตอบใช่ไหมหรือใครอ้าวเชิญ
โยมนพวรรณ
อย่าให้ยอมตอบ ใครตอบก่อนคนนั้นเสี่ยง ใครตอบที่หลังได้เปรียบผม
ทดลองตอบนะคะกัมมชรูปค่ะ
กลุ่มไหนกรรมชรูปกลุ่มไหน กรรมชรูปกลุ่มไหน รูปที่เกิดจากกรรมใช่ไหม อ๋ออ้าวรูปที่เกิดจากกรรมไม่ยังไม่มีคำอธิบายเอาใครต่อ
ขอโอกาสพระอาจารย์ครับ
อ้าวท่านไหนจะตอบท่านไหนก็เสี่ยงเลยนะเดี๋ยวตอบก่อนเสี่ยงนะเอา
เนี่ย โลหิตังเนี่ยอาศัยสมุดรูปในสมุฏฐานทั้งสี่เลยครับ
อ๋อ
กรรมจิตอุตุแล้วก็อาหาร
อ๋อ
เป็นไปอยู่ครับ ก็เลย
ฉะนั้น
ก็ให้ทั้งหมดเลยครับ
ขอให้รูปที่เกิดจากกรรมด้วยรูปที่เกิดจากจิตด้วยอุตุด้วยอาหารด้วยใช่ไหม
กรรมจิตอุตุแล้วก็อาหารครับ ครับ
ท่านดินว่าไง ท่านดินก็จะมีความเห็น
ขอโอกาสครับพระอาจารย์ครับ ก็เหมือนอย่างที่หลวงพี่ไนท์ว่า ในเลือดนะครับอาจารย์มันก็มีทั้งส่วนที่เกิดจากกรรมที่ได้อัตภาพความเป็นมนุษย์ที่มีเลือดมาก็มาจากกรรมส่วนหนึ่ง มาจากอาหารส่วนหนึ่งจากอาหารที่กินเข้าไปทำให้เลือดออกมาดีบ้างหรือว่าไม่ดีบ้าง มาจากจิตที่เวลาจิตที่เป็นอกุศลมันก็ผลักเลือดที่เป็นเสียๆออกมาเยอะหรือว่าผลักไอ้ตัวสารอาหารที่มันไม่ดีออกมาในเลือดเยอะอย่างเงี้ยครับอาจารย์ที่เป็นจิตตชรูป
อืม อืม อืมอืมอืม
แล้วก็มาจากอุตุด้วยส่วนหนึ่งจากความเย็นความร้อนเนี่ยครับอาจารย์
อืมอืมอืม
ในขณะที่เข็มเจาะเข้าไปในร่างกายครับอาจารย์เข็มก็ดูดทั้ง เลือดที่เกิดจากกรรมจากจิตจากอุตุจากอาหารออกไปครับอาจารย์แต่พอเลือดมันวิ่งหรือมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับสืบต่อแล้วก็เข้าไปอยู่ในถุงแล้วครับอาจารย์พอออกจากร่างกายไปปุ๊บมันก็เหลือแค่อุตุชรูปครับอาจารย์ ไม่เหลือกรรมชรูปจิตตชรูปแล้วก็อาหารชรูปแล้วครับอาจารย์
จริงๆอ่ะเป็นอย่างนั้นแหละ ฉะนั้น เวลาบริจาคจริงๆเนี่ย จริงๆมันเกิดดับสืบต่อออกไปเนี่ยมันไม่เป็นกรรมชรูปแล้ว จิตตชรูปไม่เหลือแล้วอาหารชรูปก็ไม่เหลือแล้วเหลือเพียงแค่ อุตุชรูปเนาะ ต้องไปแปลสภาพเป็นอาหารชรูปใหม่ ต้องแผ่ซึมซาบเข้าไปเพราะมันระบบการเกิดดับสืบต่อ เห็นไหมใครตอบก่อนมีโอกาสผิดก่อน ถ้าอยู่ในร่างกายมันเกิดจากสี่สมุฏฐานเนาะ งั้นเวลาเกิดดับเกิดดับเกิดดับไปแล้วเวลาพุ่งออกมาแล้วเนี่ยเรียบร้อยเลยนะเหลือสมุฏฐานเดียว เหลือสมุฏฐานเดียว อ๋อหมอว่าไง
เอายามาถวาย
อ๋อ
พอดีผ่านมา
อ้าวเชิญ
เรื่องโรงพยาบาล
ได้เลยได้เลยหมอยามาถวายโมทนาด้วย มาที่นี่ได้เลยมา
ดีมาคุยเรื่องสร้างโรงพยาบาลนะอยู่แถวนี้พอดีก็เลยแวะเอายาไป
อ๋อ มาตรงนี้
พี่ใหญ่ เหมือนกันหมอเลยถวาย
สาธุ โมทนา
48 กล่องครับ
ได้โมทนา
ใช่
โมทนาด้วยนะ ทุก คนขวายเอายามาถวาย
เดี๋ยวชอบคุณยายทำ ฟังหลวงพ่อคุณยายทำ
ฉะนั้นถ้ามองอย่างนี้ก็จะเห็นพุทธคุณ นะ ฉะนั้นคำว่าอัตตปริจาคะ การให้เลือดเนี่ยชื่อว่าให้อัตภาพไหม การให้เลือดชื่อว่าให้อัตภาพไหม การให้เลือดเป็นทานชื่อว่าให้อัตภาพไหม ใช่หรือไม่ใช่ ใครว่าใช่ อ้าวหมอนนท์ว่าใช่โอ้ใช่เป็นแถวเอาตอบมาที่ อัตภาพคืออะไร ให้อัตภาพเป็นทาน
นมัสการนะพระอาจารย์ ก็ให้ตัวครับพระอาจารย์ <laughs> ก็คือ ก็เลือดนี่ก็มันก็เป็นอวัยวะส่วนหนึ่ง
เดินบอล
ก็เหมือนกับเป็นการ อัตภาพเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมแปลเข้าใจถูกเปล่าก็คือให้ตัวตนก็คือเลือดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง ของตัวตนของเรา
อัตตะในที่นั้นอัตภาพตัวนั้นหมายถึงขันธ์ห้า ทั้งรูปขันธ์และนามขันธ์ เวลาให้เลือดเนี่ยให้แค่รูปขันธ์หรือให้นามขันธ์ด้วย สรุป
ให้รูปขันธ์ครับอาจารย์
ให้รูปขันธ์เนี่ย อ้าวแล้วใครต่ออีกยอมเอ็ม การให้อัตภาพเนี่ยให้รูปขันธ์ ให้เลือดเนี่ยที่ว่าให้รูปขันธ์ใช่ไหมหรือให้นามขันธ์ด้วย ไม่ดังยอมเอ็มไม่ดังถ้าเปิดหน่อย โอเค อ้าวดังแล้ว การให้อัตภาพ เป็นทาน ชื่อว่าเป็นการให้ อัตภาพใช่ไหม
ค่ะ
ให้แค่รูปขันธ์อย่างเดียวหรือให้นามขันธ์ให้นามธรรมด้วย
โยม โยมคิดว่าให้ทั้งรูปขันธ์แล้วก็นามขันธ์นะคะพระอาจารย์ เพราะว่า มันก็มีความอย่างสมมุติว่านามขันธ์ในเรื่องของสัญญาละขันธ์นะคะแล้วก็มีเจตนาจงใจที่ไปอะค่ะพระอาจารย์ ตรงนี้ด้วยอะค่ะ ก็คือโยมคิดว่าทั้งหมดเลยค่ะ
ว่าไงหมอแจงว่าไงใช่ไหม
อาการเจ้าค่ะพระอาจารย์ ถ้าเกิดว่าเรามีความรู้ความเข้าใจในการให้ เราสามารถที่จะให้ได้ทั้งรูปและนามเจ้าค่ะพระอาจารย์ หากว่าไม่มีความรู้ความเข้าใจเนี่ย เราอาจจะไม่ทันคิดพอไม่ได้คิดมนสิการตัวนามธรรมจะไม่ได้สละเจ้าค่ะ ตัวนามธรรมที่คิดจะให้คืออย่างที่น้องเอมว่าเจตนาที่คิดจะสละเจตนาที่คิดจะให้ยอมเจ็บตัวยอมเสียเลือดเนื้อตัวเอง
เมื่อเจตนาที่จะให้เกิดขึ้นเจตนาเป็นสังขารขันธ์ แล้วเวทนาขันธ์ชื่อว่าให้ด้วยไหม
นะคะ
ชื่อว่าให้สัญญาขันธ์ได้ไหมสังขารขันธ์อื่นๆได้ไหมจิตซึ่งเป็นวิญญาณขันธ์เนี่ยชื่อว่าเราได้ให้ด้วยหรือไม่ หรือให้เฉพาะเจตนาขันธ์อย่างเดียว
ให้ด้วยเจ้าค่ะเพราะว่าเขาเกิดร่วมกันเจ้าค่ะ
เช่นยังไง
ในขณะที่ เจตนาเกิดขึ้นเจตนาเกิดขึ้นเดี่ยวๆไม่ได้ในนั้นก็จะต้องมีวิญญาณขันธ์มีสัญญาขันธ์แล้วก็มีเวทนาขันธ์ร่วมด้วยเจ้าค่ะ
ตรงนี้เห็นไหมต้องทำความเข้าใจให้ชัดด้วยนะ ฉะนั้นคำว่าอัตตปริจาคะ การให้อัตภาพเป็นทานเนี่ย เช่นเราให้เลือดให้ดวงตาให้อวัยวะ ตลอดถึงให้ชีวิตอะไรก็แล้วแต่นั่นแหละคือชื่อว่าให้อัตภาพนะครับ ฉะนั้นการให้อัตภาพเนี่ยรูปขันธ์โดยการให้เลือดออกไปเนี่ยเป็นรูปขันธ์ ที่จริงเนี่ยการจะสละเลือดให้เป็นทานเป็นต้นได้มันมาจากเจตจำนง ความจงใจและตั้งใจ ไอ้ความจงใจและตั้งใจกระตุ้นเตือนให้สัญญาขันธ์ เป็นกุศลเกิดขึ้น จำได้หมายรู้ทั้งหลาย ให้ตัว เวทนาขันธ์เกิดโสมนัสเวทนาเป็นต้นที่เกิดขึ้น ให้ตัวสังขารขันธ์อื่นๆสติที่เกิดขึ้น ความเพียรที่เกิดขึ้นปัญญาที่เกิดขึ้นสมาธิที่ตั้งมั่น วิญญาณขันธ์คือตัวกุศล ทั้งรูปธรรมและนามธรรมที่เป็นอัตภาพนั้นชื่อว่าเป็นการสละเนี่ยเขาเรียกให้อัตภาพเป็นทาน แต่อัตภาพที่เป็นทานนั้นน่ะเป็นอัตภาพระดับให้วัตถุทานข้างนอกหรือให้ วัตถุทานภายในซึ่งเป็นการให้เลือดหรือในตาหรืออวัยวะมีให้ไตให้ตับเป็นต้นเหล่านี้ อย่างนี้เขาเรียกเป็นทานอุปปารมี ถ้าเป็นทานปรมัตถบารมีเนี่ยเช่นให้เลือดเนี่ย มนสิการว่าเราอาจจะช็อกตายในขณะที่สละเลือดก็ได้ แม้การที่จะช็อกตายหรือใจขาดตายเนี่ยก็จะไม่อาลัยอาวรณ์กับชีวิตนี้ เราชื่อว่าได้ปลงแล้วได้สละแล้วนี้เป็นต้น ไม่ใช่อยู่เพียงแค่ทานอุปปารมีแล้ว มันกระทบไปจนถึงทานะปรมัตถบารมี นั่นการสละอัตภาพแบบนี้นี่เขาเรียกอัตตปริจาคะ เพราะมัน แม้แต่อย่างนี้นะ บางคนอาจจะถ้าไม่มนสิการไม่ตั้งเจตจำนงไม่เป็นนะ ยกตัวอย่างเช่นขับรถ เราจะเอาของไปถวาย แด่พระสงฆ์เป็นต้นเหล่านี้นะ ทีนี้เจตนาที่ขับรถไปเนี่ย เราไม่รู้จริงๆเลย ว่า อันตรายข้างหน้า จะอะไรจะเกิดก็ไม่รู้ แล้วอาจจะประสบอุบัติเหตุอวัยวะน้อยใหญ่ขาด หรือ ชีวิตอาจจะดับไปณเวลาใดเวลาหนึ่งก็ได้ แต่ตั้งเจตจำนงว่า แม้เลือดเนื้อแม้ชีวิตจะหมด หรือจะดับไป แต่เราจะไม่ ให้ สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องกังวลกับการให้ทานของเราเลย เราจะทำทานบารมีนี้ให้เต็ม ไม่หวั่นไหวไม่สะทกสะท้านแม้อวัยวะและชีวิตจะต้องแตกดับ มนสิการใส่ใจคิดอย่างนี้จากวัตถุทานข้างนอก มันกระเทือนเข้ามาถึงอวัยวะข้างใน และ ถึงชีวิต นั่นกลายเป็นเห็นไหมทั้งทานบารมีทานอุปบารมีทานะปรมัตถบารมีมันเกิดขึ้นด้วยการเข้าใจแบบนี้ แล้วมันปรงใจแบบนี้ถึงจะเป็นถ้าไม่ปรงใจไม่มีเจตจำนงเนี่ยจะไม่เป็นทานปรมัตถบารมีนะ อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็พูดถึงว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงมีธรรมที่ทรงบำรุงไว้แบบนี้ พระเจ้าบำรุงทานบารมีไว้ เต็มทานอุปบารมีไว้ ทานปรมัตถบารมีทรงบำรุงบารมีในบารมีแต่ละข้อก็สั่งสมกระทำจนชำนาญจนถึงปรมัตถบารมี ศีลก็บำรุงไว้แบบเนี้ย ทั้งศีลบารมีศีลและอุปบารมีศีลและปรมัตถบารมี เนคขมะก็เป็นเนคขมะอุปบารมีเนคขมะปรมัตถ์ทั้งปัญญาวิริยะขันติสัจจะทิฏฐานเมตตาและเบกขาบารมี พระองค์ทรงบำรุงไว้ หล่อเลี้ยงไว้แบบนี้ ฝึกฝนพัฒนาจนคล่องแคล่ว ตั้งแต่เป็นสุเมธดาบส จนมาถึงภพสุดท้ายสังเกตดูไหมตอนที่พญามารจะมาผจญ พระเจ้าก็ดึงบารมีที่ทรงบำรุงไว้ที่เลี้ยงไว้นะเอามาไว้ในตน ดึงทานบารมีมาไว้ในตนดึงศีลบารมีมาไว้ในตนดึงเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติ สัจจะอธิฐานเมตตาและเบกขา บารมีไว้ในตนดึงอุปบารมีและปรมัตถบารมีไว้ในตน พอหมุนบารมี แผ่นดินก็ไหว แผ่นดินก็ไหว นี่เป็นแบบนี้ฉะนั้นแสดงให้เห็นว่า บารมีที่พระเจ้าทรงบำรุงและก็ เลี้ยงเข้าไว้เนี่ย เป็นการ ดึงบารมีเหล่านั้นมาไว้ในตนและอย่างหนึ่งก็คือว่า ปุพพปโยคะ สมถะและวิปัสสนาที่ทรงบำรุงไว้ โหมากมายนะ ดึงมาหมดเลย สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ที่เกิดมานับภพนับชาติไม่ถ้วนในผ่านพุทธเจ้าแต่ละองค์แต่ละองค์มาฝึกฝนพัฒนามา เนี่ย ทรงบำเพ็ญปุพพปโยคะ ในการก่อน และปุพพจริยาการประพฤติชอบในการก่อน และทรง ธรรมขานังก็คือการกล่าวธรรมะ การกล่าวพระธรรมการแนะนำการพร่ำสอนการบำเพ็ญบารมีเหล่านี้มาอย่างยิ่งยวด แล้วก็ญาตถจริยาการประพฤติประโยชน์แก่ญาติ โลกัตถจริยาการประพฤติประโยชน์แก่ชาวโลก พุทธถจริยาการประพฤติเพื่อประโยชน์เป็นพระพุทธเจ้า โดยสังเขปคือได้แก่ธรรมอันกระทำความเป็นพุทธเจ้า อันเป็นปุญญสัมภาระ เป็นการสั่งสมบุญ ปุญญสัมภาระเนี่ย คือกลุ่มบุญกิริยาวัตถุทั้งหมด แล้วก็ญาณสัมภาระ ก็คือการสั่งสมญาณปัญญาอย่างยิ่งยวดในการก่อน ที่พระมหาโพธิสัตว์ทั้งหลายที่ถึงความขนขวายเพื่อเกื้อกูลโลกทั้งปวง ได้ประมวลมาในที่สุดจริงก็มาประชุมลงในคำว่ามนุษย์สัตตัง คุณสัมปติเป็นต้น จนถึงความเป็นมนุษย์ได้คุณสมบัติเพียบพร้อม จนว่า ได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้า พอได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าไปเสร็จปุ๊บก็บำเพ็ญต่ออีกสี่อสงไขยอีกแสนกัป การบำเพ็ญต่ออีกสี่อสงไขยอีกแสนกัปจนในที่สุดจริงๆเนี่ย บารมีนั้นเต็ม บำเพ็ญโดยไม่ให้เหลือ ไม่มีส่วนเหลือเลยบำเพ็ญเต็มบริบูรณ์มากแล้วก็บำเพ็ญโดยไม่ขาดสาย ไม่มีอัตภาพใดชาติใดเลยที่จะให้บารมีเหล่านี้หยุดช่วง ทำให้ติดต่อต่อเนื่องติดต่อต่อเนื่องตลอด แล้วก็บำเพ็ญบารมีด้วยความเคารพ ให้ทานด้วยความเคารพรักษาศีลด้วยความเคารพ บำเพ็ญเนกขมมะด้วยความเคารพ ปัญญาวิริยะขันติสัจจะจนถึงอุเบกขาด้วยความเคารพ แล้วก็ขจัด บารมีที่เป็นหานาภาคิยะ ไอ้ส่วนที่จะทำให้บารมีเสื่อมขจัดทิ้งไป และที่เป็นสังกิเลสาภาคิยะไอ้ส่วนไหนที่จะทำให้บารมีเศร้าหมองก็ขจัดกิเลสที่เป็นเหตุแห่งบารมีนั้นเศร้าหมองออกไป และก็ ถ้าทานบารมีศีลบารมีเนกขมะตั้งอยู่ไม่เจริญขึ้นก็ขจัดไม่ยอมหยุดอยู่ เพราะต้องขับเคลื่อนบารมีเหล่านั้นพัฒนาบารมีเหล่านั้นให้ยิ่งยวดยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่ใช่ว่าบำเพ็ญทานแค่นี้พอ ยิ่งบำเพ็ญมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ศีลแค่นี้พอไม่ใช่ยิ่งทำให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เนกขมะก็มากขึ้นมากขึ้น ปัญญาวิริยะขันติแต่ละอย่างไม่ใช่เป็นฐิติภาคิยะนะ ไม่ใช่แค่ตั้งอยู่ ต้องพัฒนาให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทุกวันทุกเวลา ทุกอัตภาพ ไม่ขาดสาย ติดต่อด้วยความเคารพ และก็ให้เป็นวิเศษภาคิยะ มีส่วนแห่งความวิเศษยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่เป็นไปในลักษณะอย่างนี้